กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นเลยต้องกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ให้ไม่ใช่นะครับสวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีช่วงสงกรานต์กันเพื่อนเพื่อนเองนะไม่ว่าจะขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้เดินทางโดยสะดวกปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพขอให้มีความสุขมากๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้กันเพื่อนนี่ก็คือความปรารถนาดีความห่วงใยจากช่อง Hello Test กันเพื่อนสำหรับคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวของแพะกันเพื่อนเราเคยได้ยินแต่จับแพะแต่เรื่องราวนี้คือการวิสามัญแพะกันเพื่อนจะแพะจะแกะอันนี้ยังไม่100%กันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาออกมาร้องเรียนกับเพจสายไหม3ถุงร้อยอยุธยาให้ไม่ใช่นะครับเพจสายไหมต้องรอดกันเพื่อนบอกว่าเขากับพี่ชายนะพี่ชายของเขาเนี่ยมีอาการป่วยวิกลจริตแถมยังร่างกายพิการได้ออกไปเก็บไม้เก็บฟืนมาเผาถ่านขายเขามีอาชีพในการเผาถ่านขายจู่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาปิดล้อมกันเพื่อนมาไล่ยิงเขากับพี่ชายสุดท้ายท้ายสุดพี่ชายเขาเสียชีวิตคาที่ส่วนตัวเขาหนีเอาชีวิตรอดได้แล้วก็เลยออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับพี่ชายเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปไทม์ไลน์เรื่องราวของแพะที่ถูกวิสามัญให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะเกิดขึ้นที่บ้านหนองเหียงหมู่ 13 ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรากันเพื่อนบริเวณหมู่บ้านแห่งนี้จะมีโรงงานเอทานอลอยู่กันเพื่อนแต่โรงงานแห่งนี้เขาปิดตายไปแล้วมีเพียงรปภ.เฝ้ากันเพื่อนไม่ได้เปิดดำเนินกิจการแต่ประการใดไม่มีพนักงานมีเพียงรปภ.เฝ้าอยู่ประมาณ 2-3 คนทีนี้โรงงานแห่งนี้มันเป็นโรงงานขนาดใหญ่กันเพื่อนก็จะมีสายไฟมีหม้อแปลงมีเหล็กมีสแตนเลสอยู่ในโรงงานแห่งนี้หลังจากโรงงานแห่งนี้ปิดตัวลงโรงงานแห่งนี้ก็ถูกโจรมาขโมยของเป็นประจำกันเพื่อนเนื่องจากว่ารอบๆโรงงานแห่งนี้จะเป็นไร่อ้อยไร่มันโจรมันก็พรางตัวเข้ามาในไร่อ้อยไร่มันแล้วก็ปีนเข้าโรงงานขโมยสายไฟขโมยเหล็กขโมยสแตนเลสกันเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่โรงงานแห่งนี้กันเพื่อนย้อนกลับไปในวันที่ 9 เมษายน ปีพ.ศ. 2567 ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มโรงงานแห่งนี้ก็ถูกขโมยเข้ามาอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนมาด้วยกัน 4 คนในขณะนั้นเองรปภ.กำลังเดินตรวจกันเพื่อนเขาเห็นโจรปีนเข้ามาเขาเห็นโจรกำลังตัดสายไฟรปภ.ก็เลยบอกออกไปบอกว่าหยุดหยุดหยุดผมคือรปภ.กันเพื่อนโจรเห็นรปภ.ตรงนี้เองมันก็ไม่ได้รู้สึกตกใจกลัวแต่ประการใดเนื่องจากว่ามันมากัน4คนรปภ.มีเพียงคนเดียวเท่านั้นกันเพื่อนหลังจากนั้นนะโจรมันก็หันมาตะโกนบอกมึงเป็นรปภ.ไม่ใช่พ่อกูทันทีที่มันพูดเสร็จมันก็ควักปืนออกมาไล่ยิงรปภ.กันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวลั่นโรงงานลั่นป่าอ้อยกันเลยทีเดียวเปี้ยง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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของโจร4คนกันเพื่อนรปภ.เองสับตีนแตกใส่เกียร์หมาวิ่งฝ่าป่าอ้อยเข้าไปในหมู่บ้านกันเพื่อน ร้องฝ่าป่าอ้อยไปโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยถูกคนไล่ยิงช่วยด้วยถูกคนไล่ยิงลักษณะเป็นแบบนั้นกันเพื่อนทันทีที่รปภ.เข้าไปถึงหมู่บ้านก็มีการโทรแจ้งตำรวจตำรวจก็มาทันทีเนื่องจากว่าโรงงานแห่งนี้ถูกขโมยเป็นประจำรปภ.เขาเคยโทรแจ้งหลายครั้งแล้วกันเพื่อนตำรวจก็มาในพื้นที่จังหวะนั้นเองโจรมันยังหนีไม่ทันกันเพื่อนเกิดการประทะกันระหว่างตำรวจกับโจรกันเพื่อนตำรวจก็ยิงโจรก็ยิงยิ่งกว่าหนังฉลองยิงภูเขาเผากระท่อมโจรมันเห็นท่าไม่ดีสู้ไม่ได้มันก็เลยใช้ความชำนาญในพื้นที่หนีเข้าป่าอ้อยแล้วมันก็จากไปกันเพื่อนหลังจากสิ้นสุดการประทะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ที่เกิดเหตุปรากฏว่าโจรมันทิ้งอุปกรณ์ไว้กันเพื่อนมีทั้งครีมมีทั้งกรรไกรมีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการงัดแงะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยวางแผนซ้อนแผนกันเพื่อนโดยการทิ้งอุปกรณ์นั้นไว้แล้วก็ซุ่มดูกันเพื่อนเป็นการซุ่มจับโจรเป็นการซุ่มดูว่าโจรมันจะย้อนกลับมาเอาอุปกรณ์หรือไม่กันเพื่อนตำรวจก็ซุ่มดูเรื่อยๆกันเพื่อนจนผ่านไปในวันที่ 10 เมษายนปีพ.ศ. 2567 ในช่วงประมาณ 10 โมงกันเพื่อนตำรวจซุ่มดูอยู่ณจุดที่เกิดเหตุในจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเฝ้าดูกำลังซุ่มดูอยู่นั่นเองจู่ๆก็มีชาย2คนกันเพื่อนขี่รถกระบะสีเขียวเข้ามาเป็นรถกระบะติดคอกกันเพื่อนไม่ใช่ตู้ทึบแต่เป็นคอกกันเพื่อนเป็นรถกระบะเอาไว้ใช้งานเอาไว้ขนของกันเพื่อนผู้ชาย2คนในรถนี้นะมีชื่อว่านายอัมพลตันเจริญอายุ50ปีกับนายสมพงษ์ปิ่นแก้วอายุ40ปี2คนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันกันเพื่อน2คนนี้ขี่รถเข้ามาในพื้นที่บริเวณโรงงานแห่งนี้ในพื้นที่ที่เคยประทะกันตั้งแต่เมื่อคืนกันเพื่อนเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเห็นแบบนี้เขาก็เลยคิดว่า2คนนี้น่าจะมาเอาอุปกรณ์น่าจะย้อนมาดูเหตุการณ์อีกหนึ่งทีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยลงมือยิงกันเพื่อนเป็นการยิงต่อสู้กันกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจอ้างว่า2คนนี้มีการชักอาวุธออกมายิงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยยิงปะทะกับ2คนนี้กันเพื่อนจังหวะที่ยิงปะทะกันนั่นเองตัวของนายสมพงษ์ซึ่งเป็นคนขับรถแล้วมีร่างกายปกติเขาได้ใช้ความไวของเขาขับรถหนีไปได้ส่วนนายอัมพลนะคนคนนี้เป็นคนหลังค่อมกันเพื่อนร่างกายพิการสติไม่ดีกันเพื่อนถูกวิสามันตายคาที่กันเพื่อนถูกยิงเข้าตามร่างกายหลายจุดกันเพื่อนหลังจากนายสมพงษ์หนีไปได้กันเพื่อนเขาก็ไปบอกกับญาติพี่น้องเขาว่าตัวของอัมพลได้เสียชีวิตแล้วกันเพื่อนตัวของนายสมพงษ์เองนะครับหนีเข้าป่าเตลิดเปิดเปิงไปเลยกันเพื่อนเขาเองไม่รู้ว่าใครยิงไม่รู้ว่ายิงด้วยเหตุผลอะไรเขาก็หนีหายเข้าไปในป่าอ้อยเก็บตัวเงียบๆอยู่กันเพื่อนหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะเจ้าหน้าที่ชุดวิสามัญของสภ.เขาหินซ้อนก็ได้ไปควบคุมญาติของนายสมพงษ์มาหลายคนกันเพื่อนเพื่อเอามาสอบเพื่อเอามาถามเพื่อมาตามหานายสมพงษ์กันเพื่อนส่วนผู้เสียชีวิตเองนะก็มีการชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นแล้วก็นำร่างไปชันสูตรพลิกศพต่อที่โรงพยาบาลตัวของนายอัมพลเสียชีวิตคาที่ถูกยิงเข้าหลายจุดกันเพื่อนเหตุการณ์นี้เหมือนจะจบได้ด้วยดีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้วิสามัญโจรได้กำจัดภัยสังคมเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นฮีโร่แต่มันไม่ใช่แบบนั้นกันเพื่อน หลังจากนายสมพงษ์เองนะครับหนีเตลิดเปิดเปิงไปเขาได้ตัดสินใจเข้ามายังกรุงเทพกันเพื่อนสะพายกระเป๋าใส่บ่าแล้วก็เดินทางเข้ามายังกรุงเทพเพื่อมาร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอดกันเพื่อนเขาบอกว่าสิ่งที่ตำรวจทำมันทำเกินกว่าเหตุและตัวของคนที่ตายไม่ใช่โจรกันเพื่อนเรื่องราวมันก็เลยอีลุงตุงนางเรื่องราวมันก็เลยกลับตาลปัตรกันเพื่อนนายสมพงษ์เขาบอกแบบนี้กันเพื่อนเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุนะตัวของเขากับพี่ชายนั่นก็คือนายอัมพลได้เดินทางไปเก็บไม้เก็บฟืนกันเพื่อนเขามีอาชีพในการเผาถ่านขายความจริงแล้วเขาก็เผาถ่านจริงๆกันเพื่อนพยานหลักฐานมันมีกองฟืนกองไฟมีกองถ่านอยู่ในบ้านของเขาเขากับนายอัมพลจะเดินทางออกไปเก็บไม้เก็บฟืนลักษณะแบบนี้ทุกวันกันเพื่อนในวันที่เกิดเหตุตัวของเขาและอัมพลได้จอดรถข้างทางเพื่อทำธุระจอดรถอยู่บริเวณหลังโรงงานเอทานอลกันเพื่อนตัวของเขาไปฉี่ส่วนอัมพลไปขี้กันเพื่อนในจังหวะที่เขากำลังยืนฉี่ในจังหวะที่อัมพลกำลังนั่งขี้อยู่นั่นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการปิดล้อมเขากันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาอ้างแบบนี้กันเพื่อนมีการสาดกระสุนใส่เขายังกับโกรธกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วกันเพื่อนยิงแบบรัวๆใส่ตัวเขาและอัมพลกันเพื่อนตัวของสมพงษ์เองอาศัยว่าร่างกายปกติเขาก็เลยขี่รถหนีไปได้ส่วนตัวของอัมพลร่างกายเขาพิการหลังเขาค่อมสติเขาไม่ค่อยดีเขาก็เลยหนีไม่ทันกันเพื่อนจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยิงนะตัวของอัมพลพยายามวิ่งขึ้นรถที่บริเวณข้างหลังกระบะกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะลูกกระสุนได้ผ่าร่างของเขาไปกันเพื่อนเขาเอื้อมมือจับรถแล้วแต่มันจับไม่อยู่กันเพื่อนเสียงร้องดังโอ้ยทีเดียวหลังจากนั้นนะตัวของสมพงษ์ก็เห็นร่างของอัมพลค่อยๆล่วงหล่นลงกับพื้นกันเพื่อนตัวของอัมพลเองนะนอนเสียชีวิตอยู่ข้างทางส่วนตัวของสมพงษ์หนีไปได้ในแผลนั้นกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวที่สมพงษ์นำมาบอกกับเพจสายไหมต้องรอดตัวของเขากับพี่ชายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการขโมยของเขาออกไปเก็บไม้เก็บฟืนเท่านั้นกันเพื่อนทีนี้เมื่อเรื่องราวมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาออกมายืนยันแล้วว่าเขาไม่ได้ยิงผิดตัวนี่แหละคือโจรตัวเป็นๆกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะเขาบอกว่าในขณะที่เขาซุ่มดูอยู่เขาก็เจอตัวของสมพงษ์และก็อัมพลปรากฏตัวขึ้นมาบริเวณที่มันทิ้งของไว้กันเพื่อนหลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มีการตะโกนบอกกันเพื่อนบอกว่าหยุดหยุดหยุดบอกว่าหยุดหยุดหยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจมอบตัวมาซะดีๆจังหวะนั้นเองนะมีการยิงต่อสู้ออกมาจากตัวของอัมพลและก็สมพงษ์กันเพื่อนเกิดการประทะกันกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเขาซุ่มอยู่แล้วมันเป็นทำเลที่ดีมันเป็นยุทธภูมิที่เหมาะเขาก็เลยมีการวิสามัญตัวของอัมพลไปกันเพื่อนส่วนตัวของสมพงษ์อาศัยความไวอาศัยความเร็วหนีไปได้กันเพื่อนนี่คือข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนสุดท้ายแล้วเรื่องราวนี้ก็ยังไม่จบยังไม่มีใครพูดความจริงแบบ 100% กันเพื่อนตัวของสมพงษ์เองนะที่เขาอ้างว่าไปเก็บไม้เก็บฟืนความจริงแล้วเขาไปเอายากันเพื่อนมีคลิปหลุดมีคลิปเสียงที่เขาสารภาพกับญาติของเขาหลังจากถูกยิงหลังจากถูกไล่ล่าตรงนั้นเองเขาบอกกับญาติของเขาว่าเขาจะพาอัมพลไปเอายาบ้า ก่อนที่เขาจะถูกไล่ล่าและตัวของอำพลถูกวิสามัญกันเพื่อนเป็นคำรับสารภาพของตัวสมพงษ์โทรมาหาญาติในขณะที่เขาหลบหนีในขณะที่เขากำลังจะเข้ากรุงเทพเพื่อมาหาเพจสายไหมต้องรอดกันเพื่อนเขาสารภาพทางน้ำตาว่าเขาไม่ได้ไปขโมยของแต่เขาจะไปเอายาบ้าก็เลยถูกวิสามัญก็เลยถูกไล่ล่าในวันนั้นกันเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่ตัวสมพงษ์รับสารภาพกับญาติมันก็มีการโกหกกันอยู่นิดนึงกันเพื่อนส่วนฝั่งของตำรวจที่มีการอ้างว่าตัวของสมพงษ์และอำพลยิงต่อสู้ตัวของสมพงษ์ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเนื่องจากว่าสมพงษ์เองใช้ปืนไม่เป็นส่วนอำพลเองก็พิกลพิการกันเพื่อนเดินยังจะไม่ไหวเดินยังจะไม่ได้มือไม้ไม่ดีจะเอาอะไรไปยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนปืนก็ไม่มียิงปืนก็ไม่เป็นลักษณะแบบนี้คงไม่ใช่แล้วกันเพื่อนนี่ก็คือคำกล่าวอ้างของสมพงษ์กันเพื่อนเขาหักล้างเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บอกว่าเขายิงต่อสู้เขาบอกว่าไม่ใช่ 100% ยืนยันให้ตายก็ได้กันเพื่อนตัวของสมพงษ์ยิงปืนไม่เป็นอำพลก็ใช้ปืนไม่ได้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะข้อมูลนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนกันเพื่อนทีนี้นะมันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจกันเพื่อนนั่นก็คือรปภ.ที่อยู่ในพื้นที่ที่เฝ้าโรงงานแห่งนี้เขาออกมายืนยันช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนเขาบอกว่าตัวของอำพลและสมพงษ์นี่แหละคือจอมโจรกันเพื่อนเข้ามาขโมยของในพื้นที่แห่งนี้หลายครั้งแล้วเขาเคยถูกอำพลและสมพงษ์ไล่ยิงมาแล้วหลายรอบกันเพื่อนนี่ก็คือคำยืนยันจากรปภ.กันเพื่อนเขาจำรถได้ดีเขาจำหน้าได้ดีเคยเผชิญหน้ากันมาก่อนหน้านั้นกันเพื่อนรปภ.เองเข้าข้างตำรวจกันเพื่อนส่วนตำรวจเองดันมาอ้างว่าตัวสมพงษ์กับอำพลยิงปืนตัวของสมพงษ์และอำพลบอกว่ายิงปืนไม่เป็นมันก็เลยกลายเป็นความอีลุงตุงนางไม่รู้ว่าใครพูดเท็จไม่รู้ว่าใครพูดความจริงใครแกะใครแพะอันนี้ยังไม่แน่ใจกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะเรื่องราวนี้ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะจบแบบไหนกันเพื่อนตัวของสมพงษ์เขาไม่อยากได้อะไรนอกจากความเป็นธรรมให้กับผู้ตายนั่นก็คือพี่ชายเขาอำพลกันเพื่อนส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ยืนยันแบบ 100% ว่าทำถูกต้องแล้วจบแบบไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจใครแพ้ใครแกะอันนี้ผมก็ยังไม่รู้กันเพื่อนหรือว่าจะเป็นการอยู่ผิดที่ผิดฝาอยู่ผิดเวลาก็เลยถูกวิสามัญกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟังเกี่ยวกับการวิสามัญแพะหรือว่าอาจจะเป็นแกะผมเองก็ยังไม่แน่ใจกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม